อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครเลยนะครับ เพราะว่าการที่คุณนะคะอยากจะสำเร็จมากขึ้น อย่าเปรียบเทียบว่าเขามาก่อนฉัน ฉันมาทีหลัง แล้วฉันจะรวยไม่ได้ตามเขา ทำไมต้องเปรียบเทียบอย่างนั้นครับ ทำไมต้องเปรียบเทียบว่าเขามาก่อน แล้วเขาต้องสำเร็จก่อนเรา และชีวิตของเรานะครับ ทำไมเราต้องคอยแข่งขันกับใคร ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันครับ ว่าเขารวยกว่า ฉันรวยน้อย ไม่ใช่เรื่องนั้นเลยครับ เขาเก่งกว่า ฉันเก่งน้อย ไม่ใช่เรื่องนั้นเลยครับ ความสำเร็จเป็นเรื่องของเราเขาสำเร็จก็เป็นเรื่องของเขา เพราะฉะนั้นรับผิดชอบในเส้นทางตัวเองนะครับ ที่จะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น เพราะว่าการที่เรามัวแต่เฝ้าแข่งขันกับใคร เหมือนกับคุณกำลังแข่งวิ่งมาราธอน แล้วคุณมัวแต่มองคู่แข่งว่าเฮ้ยเขาจะวิ่งแซงฉันหรือยัง รู้ไหมครับว่าคนที่วิ่งเก่งที่สุดในโลก เขาไม่เคยมองคนข้างๆเลยครับ ว่าจะวิ่งแซงฉันหรือยัง เขามีเพียงแต่มุ่งโฟกัสไปข้างหน้าและสนใจแต่เส้นทางของตัวเองเท่านั้น เพราะเวลาที่คุณแวะอย่างเงี้ยครับ คุณกำลังเสียพลังงานให้นะครับ ถ้าอ้างอิงตามหลักฟิสิกส์ คุณกำลังแบบใช้ร่างกายอ่ะ มีแรงโน้มถ่วงบางอย่างนะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ย ต้องแบบช้าลง แค่คุณหันไปมองคู่แข่งแค่เนี้ย เนี่ยนะครับ เฮ้ย นะครับ เขาจะมาแซงฉันแล้ว ก็ทำให้คุณวิ่งช้าลงอีก หนึ่งถึงสาม วินาทีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จโฟกัสแค่เรื่องของตัวเอง โฟกัสที่การไปข้างหน้า อย่าแวะระหว่างทางว่าใครจะเก่งกว่าฉัน ใครสำเร็จกว่าฉัน ความสำเร็จเป็นเรื่องของตัวเรา ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ครับ ความสำเร็จเป็นเรื่องของตัวฉัน เพราะฉะนั้นฉันไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร ในชีวิตนี้ถ้าคุณมัวแต่เฝ้าแข่งขัน คุณจะไม่ค้นพบเลยครับว่าฉันสำเร็จ เพราะอะไรคุณไม่สงบสุข คุณจะมัวแต่แบบต้องเก่งกว่าคนนั้นที ต้องดังกว่าคนนี้ที ทำไมอะครับ ถ้ามันมีคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทย คุณจะต้องเก่งกว่าเขา และถ้ามันมีอีกที่เก่งอีกล่ะ คุณจะต้องแบบอึดอัดแค่ไหนครับ ที่จะต้องแบบทำตัวเองให้แบบไปชนะคนเหล่านั้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอยู่บนเส้นทางของคุณเองก็พอนะครับ ฉันนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ ว่าฉันเนี่ยความสำเร็จเป็นเรื่องของฉัน และฉันไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครพิมพ์คำนี้เลยครับ ประกาศเจตจำนงของคุณไว้ เมื่อคุณได้ประกาศแล้ว คุณกำลังรู้ตัวเองดีว่า ฉันดีพอ เพราะฉะนั้นฉันไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครเลย ฉันดีที่สุดในแบบที่ฉันเป็น ฉันรวยในแบบที่ฉันเป็น และฉันก็มีเส้นทางของฉัน ฉันสำเร็จได้ด้วยตัวฉัน เป็นต้นนะครับ โอปป้าอิสาน MasterCoachNLP สวัสดีครับ